สิใหม่ค้อนสุกอยู่ไดเนาะ
ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับผู้ป่วยทุกคนครับ ช่วงปีใหม่ ก็คือเหตุงานบ่เศร้าครับบ่ได้พักผ่อนเลยครับเฮ็ดอยู่ตลอดจนฮอดมื้อนี้ล่ะ
บ่มีหยุดได้มื้อ
บ่มีมื้อหยุดเลยครับ <laughs> ครับ พอดี แล่นนั่นแล่นนี่ครับก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดงานปานใดครับเฮ็ดแต่งาน เจ้าของปล่อยไปก่อนครับ ตกมาปีนี้ก็จังได๋บุพี่น้องเอ้ยครับ ขึ้นงานใหม่ จะไปกางเต็นท์พุ่นนะผู้อ้ายว่า บ่สิได้กางเต็นท์มาปีมาซาดได้บุปผาตันว่าผู้น้องชายก็เลยครับ เอาให้ได้กินครับอันเนี้ย พี่น้องเอ้ยครับ หลังจาก เฮ็ดหอมมาปลายแล้วเนาะพูด
กินเขา
วันนี้ก็มากินข้าวสวยเหมือนกันครับอันเนี้ย
ว่ามันเขาทงเขาป้า
เขาทงนี่เขาปลา
เขา ทงทั้งทงทั้งป้า
กินเขาปลามันต้องเป็นสัตว์ป่าแม่นี่เป็นเรื่องของน้ำ
โอ้ย
ปลาขาวพี่น้องเอ้ยครับ
ป้าไปหาไป
มันก็ขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยพี่น้องสดๆอยู่แต่ว่าต้นหอนครับ ดิ้นทดๆอยู่
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วไป <laughs>
โอ้ปลาขาวเป็นลาบแซ่บแต่ฝีมือไป
กำลังปวดอยู่ อัศจรรย์เลยล่ะไปลบสิลาบ
โอ้ไปลงก็ไปตักสิลาบ
ลาบแลนดิลาบแลนปะ
แล่นแล้ว
ลาบแลน
ลาบลืมบ้าน
<laughs> ลาบเลื่อนบ้าน เอา
มาเด้อวันนี้ไม่กินลาบปลาขาวน้ำกันวันนี้น้องเอ้ยเต็มซ้ำอยู่บ่
มาได้เป็นหนังเอ้ยครับเจ้าของหน้า
มา
เลี้ยง
นี่แต่มือยังไง
หัวก็เลี้ยงปะนะครับหัวก็เลี้ยงมาเกี่ยวเขา
ผมก็เลี้ยงผมเกี่ยวเขาดีแล้ว
หัวก็เลี้ยงมาเกี่ยวเขาเพราะว่าตั้งแต่ตะกี้เลี้ยงธรรมชาติ <laughs> เอาฟักก็ได้มันนี่พี่น้อง ตาเดียวกาเริ่มจับแล้วพี่น้องเอ้ยครับ <laughs>
แล้วเจ้
กาเริ่มจับแล้วครับ
แอมมันบ่เจ้
อีก
เยี่ยมแล้วบ่เยี่ยมจังไหน
ไม่คำว่า
ไม่คำเอาไม่คำก็ยังคำไง
ไม่นะ
เอาเดินฟื้นคำไม่หรอกว่าแต่ไม่หรอก นั่น เข้าไม่
อยู่อ่ะ
อยู่นั่นละอยู่แล้ว
มันใหม่กว่านะ
ไม่ให้อยู่ดอกน่าลุกแล้ว <laughs> ทางพุ่นก็สิขอกันพี่น้องพุ่น
เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวไปคุยบ่ต้องฟักเอาเลย
พุ่นจะเป็นลาบเลย
หมด
ครับพี่น้องหลังจากเข้าโปรเจกต์ดังแล้วมันทีมากย่างก้อนจะสิลาบนะ
จะเสียบว่าพุ่น
จะเสียพี่น้องเอ้ยมึงตัวปลาครับ
โอ้บ่บอกกับฮู้ว่าปลาหยัง
ปลาขาวตะเพียน ปลาขาวตะเพียนหน้าเลยครับขาวปลาขาวปะนะแต่ตัวนี้บ่ขาวเลยนี่
ปลาขาว เฮ้ย
ตัวนี้บ่ขาว
เออ
ตัวเหลี่ยมๆตัวนี้ก็ตีย่างแล้วจะสิลาบพี่น้องเอาคือบ่ขาก็นั่นเถอะ
เป็นน้ำอีหยัง เนี่ย คือว่ามันตายแล้ว
โอ้ข่อยว่ามันตายเนาะเห็นบ่ดิ้นไหม
ตัวกันว่าเลย มันแม่นบ่จะได้กินบ่ล่ะ
ได้กิน ย่างดียังฟักปะนะพี่น้องเอ้ยครับ
ดีบ่ออกไปไกลๆดีบ่ดินออกซะดิ
ดิ้นออกเขาก็มัดเป็นตัวเนาะสิยากเด้อ ยังมัดหลัง บ่ดิ้นออกนะคัดจังนั้นละ
เนี่ย มันจับไปจริงๆ
ตัวได้ออกเขาก็เอาใส่ไม้ตัวสิยากเด้อ
เกลี่ยขี้ดินตัวเนาะ
เกี่ยกินเขาก็เจนทั้งในมันตัวเนาะ
โอ้ยมันเป็นตาแซ่บแต่บ่ทันได้สุกอยู่เว้ย
<laughs>
กินมันดิบๆนี่บ่
กินดิบๆเลยเนาะ ก้อยว่าแต่ดิก้อยดิบๆเลยบ่ ออก มันอย่าแปลงแต่ละ เห็นใหม่ก็ยังเอาออกมือ
สุกทั้งมือเนาะ
ไม่ไผ่ก็มีพี่น้องยังบ่เอาครับ พอไปซ้ำนี่
นี่จักหน่อยก่อน
<laughs> หุ่นซุ่มเห็ดปลาปลาก็เห็ดอยู่นั่นเนาะต่อปลาปลาใส่กอกครับ ก่อนมาเห็ดขอกเฟียง ถ้าเพิ่น งัวหลายครับ แต่งัวกล้วยไปขอเพิ่น
ง่วงเงินล้าน
อันนี้งัวเงินล้าน พุ่นอยู่กลางทงมันหลายครับ
อยู่ฝุ่นมันกล้วย
อยู่พุ่นมันกล้วยเงินล้านพี่น้องอยู่ฝากป้ากล้วยมันครับ อุ้ยไหมแล้วพี่น้อง
มันดิ่นยังไงไทยเอาเยอะมันดิ่นมาเว้ย หมูหาวขาวย่านฟ้าบ่ขาวนี่ได้
นี่เรียกว่าแต่กินแรงบ่นะ ร้านเคย ซุ่มทีมงานเดียวกันนะพี่น้อง เฮ็ดหอปลาซอยแน่ปะนะ เลยได้มาฮอดเฮ็ดหอปลาพี่น้องครับเฮ็ดหอปลาซอยร้านเคยเราจังสิได้ไป เฮ็ดงานต่อครับเหลืออยู่ 2-3 หม้องมันทันแล้วหัวก็ทันแล้วครับ อ๋อจะมาตะกินนำกันได้อพี่น้องเด้อ
ไปพวกไป
ไก่บดปะเนาะ
ใหม่ก้อนสุกอยู่ไหนเนาะ
ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับผู้คนทุกคนครับ ช่วงปีใหม่ ก็คือเฮ็ดงานบ่เศร้าครับบ่ได้พักผ่อนเลยครับเฮ็ดอยู่ตลอดจนฮอดมื้อนี้ล่ะ
มือยุดได้มือ
บ่มีมื้อหยุดเลยครับ <laughs> ครับ พอดี แล่นนั่นแล่นนี่ครับก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดงานปานใดครับเฮ็ดแต่งาน เจ้าของปล่อยไปก่อนครับ ตกมาปีนี้ก็จังได๋บุพี่น้องเอ้ยครับ ขึ้นงานใหม่ จะไปกางเต็นท์พุ่นนะผู้อ้ายว่า มันจะได้กางเต็นท์มาปีมาซาได้บุปผาตันว่าผู้น้องชายก็เลยครับ อ๋อให้ได้กินครับบัดเนี้ย เอ้ยสุกพอกินแล้วครับบัดนี้ครับบัดนี้ก็จะเอาไปเฮ็ดจังไดบัดนี้เนี่ย
สุกแล้วบาดนี่สุกแล้วบาดนี่ นำมานำมาก็จะเห็นนำมา
นี่แหละฝีมือ ไปนำไปเบิ่งบัดน่ะ เฮ็ดแบบใดสิ
ใส่เขียงอยู่ใส่เขียงอ่ะ
เสียงบ่มีบัดน่ะ
ว่ามันกินได้แล้วตัวนี้นะ สุกแล้วไหมเนี่ยไหม
เออนี่ได้เขียงไหม เขียงสี่เหลี่ยม บ่เป็นเขียงมนได้เขียงสี่เหลี่ยม
เขียงยังก็เอาวะว่าได้มันเฉียง ได้ฟักแต่แปดปีก็ยังฟักบ่แห้ง
สมัยตะกี้เนาะ
ไม่เดี๋ยวนี้แหละ
สมัยนี้สิ
ใส่แนวใส่อยู่ใส่แนวถาดพระเขาเจ้ามีบ่นี่ ซ้ำเทิมอยู่ใส่
ไอ้น่าหอยอยู่น่ะ
เอ้ยครับผม
หอยอยู่ฝากไปเอก
ทางนี้กาจับครับแต่ว่าทางนี้พอดีพี่น้อง
ฝากไปเอกพุ่นน่ะ
ว่าไปใส่เนี่ยนี่บ่บอกว่า
คุณแม่คุณแม่อยู่รอหมอคุณนะ
นี่ก็จะมาแกะออกปะนะแกะออกแล้วมันนี่ก็สิเอาเนื้อมันเอาตัวเนื้อได้ไปแล้ว
บ่พี่น่ะ ตาย
เอาตัวเนื้อครับเอาเนื้อมาสับ
ตาเอายังเฮ็ดตาว่า
เบิ่งวิธีเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยครับ
มันตายกอง
มันพอหยิบไปตัวนั้นไหม
จุกเอาดินะ
ดูกันเลยพี่น้องเดี๋ยวตัวข้อมันแดงหน่อยนึงครับ พอเลือดอยู่หม่องข้อนี่มันเป็นแดงทั้งหากครับ
ธรรมดา มันคือมีใคร
โอ้ถ้าเป็นลาดดิบก็ลาดออกไป
อ๋อ ปลามันกับไข่นะผลไข่มันเขาเดือน3แล้วนะ
โอ้ยเขาบ่ทันกินหมดท่านหมดอยู่
<laughs> เดี๋ยวเราลงหน้าอีกไหนสิ
ลงหน้าไม่เฮ็ดไดเอาแต่เฮ็ดงานก็บ่ได้เซาเว้ย
เอาหนังมันเอาไว้พักด้วยกันที่สีนี่
เอาแล้วเนาะมันสิบ่เอา
เบียดออกเนี่ย
เดี๋ยวคน
แข็งเกมัน เอาบีฝักแรมจังน้อยมันพอดีเลยเอาบีเดียวสี่ตัวบีเดียว
แม่นบ่
แม่น
มันสิบ่มันแม่นบ่
เจ้าบีใหญ่ตัวบีน้อยตัว
รู้จักหรืออันไหนใหญ่อันไหนน้อย
โอ้เขากับ
เบิ่งตัวมันตัวติ
เขาก็เบิ่งตัวมันตัวน้อยมันก็บีน้อยตัวใหญ่บีใหญ่ตัว
เพราะว่าตาหน่อยตาใหญ่ก็ว่าดีอยู่เลย
อืม
พ่อกินแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวเดียวพอกินแล้ว
ว่ามันลาบมันสิตัวเอาปะนะ
ลาบนี่ละ
ตามมาตะกาฬสินธุ์ กินสุแนว ว่าจะล้มปาก
ก็คักว่า
แม่นว่า ก็จะแม่นตัว
ประเภทงัวนี่ว่ามันต่อแต่เขาออกพุ่น
จะเบิ่งว่าตอนเขาก็ตัดหางมันนะ เล็บนี่หยุมเขาเลยเห็นปะ
มันขึ้นหยัง ยิบแต่ตายิบกับตายิบด้วย
เอาให้เพิ่นตั้นตัว
ยิบสวยนี่ ไข่อยู่ไข่
ยิบหัวเอาหัวไปจี้
มันเนี่ยตัวนี้ใช้
มันบ่ยัง ไอ้
เอออันบ่แม่นอันนี้ปลาเถือก
นั่นนี่นะ
เอาหัวกินสด เอากับบ้านบ้านเฮาเนาะ เอาไปเรื่อยๆครับ เอาแนะนำต้มบักตูมมัน
หืม
น้ำต้มบักตูมมัน
อืม
แนวแก้มมัน น้ำต้มบักตูม กินหยาบ่ได้เพิ่นว่า
บักตุ้มแห้งกันแหม
แก่ก็หนาผู้กินบ่นะ
ไปลักถอดเกือบไปใส่เขามันบ่ลักเกือบ เออ เอาเสียตีมัน
ลูกไปเปียกเดียวลักเกือบไปเลยลืมเกือบเลยมันว่า
พักกันเนี่ย
นี่ตัว เอาละ ฮะ แม่งยัง ไกลปานนั้นยังเอิ้นมาหาหมู่
เกือบเสียงไว้เสียได้ปะนะ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยท่านอีกาจับอยู่แล้วพี่น้องว่าสิย่างกินแซ่บปะน้องเนี่ย
ตัวเดียวไม่ไพ่ไม่ไพ่
ว้าขันพา
กูกระโห
เออจังซั่นล่ะมันจังสุก สิกินสุกๆเดี๋ยวหลานบ่แม่น
ถือบักสมไว้กับสุกมันจ้ะ
บ่ล่ะถือบ่สมซ้ำถือบ่สมมันล่ะ
ดีกว่านี้ก็
เออบ่ดีก็ดีเบิ่เก่านั่นล่ะ
กินกาแฟกัน
กาแฟกันมันน่ะ
เพราะว่านี่
กาแฟ
กาแฟต้องกล่องสีดำแม่นบ่
ปรุงเครื่องปรุงเครื่อง
มาใส่บัดนี้เนี่ย มาใส่
โอ้ยหาหมดแดงคักๆแล้วเนาะ
ไปกินผู้เดียว
โอ้ยได้หมดแดงเว้ย
หมดแดงเดี๋ยวหมดแดงเหลือยังไงนี่
เดี๋ยวปรุง
เดี๋ยวปรุง นี่พี่น้องเครื่องปรุง
แต่ย้อนเขาไปขายไข่แม่เปียงมันขายแพงเหรอ
หลายเราบ่เป็นแล้ว
จะหาเมียหายาก
ว่า เครื่องปรุงเปิดดูได้มันง่ายกว่าตา ขาดไปก็ตัวนี้ได้อพี่น้องนะครับ
ตัวไหนตัวหอม
ตัวหอมนี่
ขึ้นหน่อยเนาะหอมเนาะ
โอ้ลูกโดดอ่ะโอ้ลูกโดดอ่ะ
โอ้
ลูกโดดอ่ะ เรา
ใส่หมดนี่ติ
ใส่หมดเลยป่ะนะ
มันแม่นบ่อยู่นี่
แม่น เฮาก็เชี่ยวกันตัวเนาะ
โอ้ยเป็นผัก
ข่อยกินแล้วเมื่อวานนี่มันบ่เผ็ด
แม่นบ่
หวาน เพราะว่ามันสุกแล้ว มันสุกแล้วมันสุกแล้ว
บ่ทันเสียดีอันนี้ ไอ้หมูแดงๆนี่สุกแล้วมันบ่นี่
นั่นล่ะมันหวาน
เห็นบ่อืม
มันสุกมันหวานเนี่ย
อย่าว่าเถอะเว้ย
กินอยู่ทงทาพี่น้อง ทางบุญกับตรงหน้าพี่น้องครับหมดตรงหน้า
ทางผุดแดงคือทางนี้วะ
ทางบุญแหลกก็ตั้งปีบ่
เอาเสีย
บ่ได้มือฝนดีปีนี้ครับ
คือเอามาเสียงสี่คือ
นั่นล่ะเทงเลย
เทหมดเลยติ
ใส่หมดเลย
เพิ่นว่าแล้ว
ว่าแล้ว
ใส่หลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่นบ่ อันนี้มันใส่ใส่
ผงมาเนี่ยผงอ่ะ
ผงอยู่ไส
ผงบ่มี
คุณน่ะ
บ่ใส่ บ่แซ่บมันบ่แซ่บ
บ่ใส่ผงนี่เฮ็ดบ่ได้ใส่ผงเอาฝีมือล้วน
ผงบ่ใส่ เอาฝีมือล้วนๆเอาให้คนเลยส่งก็ได้
อันนี้มันเอามาเนี่ยแม่นบ่หมู่นี่
เออเอามาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
เอาหมู่นี่คนเขาเลยนะ
ไฟหมด
น้ำปลา
คุณเนี่ยกินนะ
น้ำปลายังอยู่
ใส่ไปก่อน
หืมคนไปก่อนซั่นติ
ก็ใส่ไปเรื่อยซิมันก่อนว่ามันจางมันเชี่ยนแต่มันจางก็ยังเอามาใส่
โอ้ยมันก็จางแต่บ่ได้ใส่หยังเนาะ
เกลือ
เกลืออยู่
ใส่ละเกลือไปเอามาแม่
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเจ้าภาพไปหาเกลือมาให้บ่นะ
ปิ้งขี้ปิ้งเอา
เกลือใส่หน่อยครับ
เดี๋ยวโดนจะบอกเจ้า
ถ้าอุ่นปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งโอโลจะบ่นะ
ตัวไอ้ปิ้งตั้งแต่ผมบ่ทันต่อทอจนต่อทอแล้ว
จะว่าต่อแล้วเอากินสุกเนาะ เอาจังไปกินครับครับอันเนี้ย
กินหยัง
กำบ่เนี่ยกำบ่
ใส่บทเดียวเราถามหาบักหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมข้าว
ย่านบ่สม
ย่านบ่สุกมันนะเอาแตะดี
ยันบ่ถึง
ใส่ข้าวคั่วไป
ๆต้องแตะมันแตกครับ คนละคนมันสั่นเอาได้เนี่ยจับสั่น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 มันจะเข้ากันเองเลย
อันนั้นผู้ลางคน
อันนี้ผู้ลังไม่
คันเดียวมือจกก็อยากอาย
อยากอาย
กันปกติกันน่ะคันแล้ว
ขั้นจนร้อนแล้วมือนะ
เหลี่ยมมองเลยเห็นบ่มือ อ๋อจังแต่กินกันครับมื้อเนี้ย
คือที่เขียนกันแค่
เอาไว้ลาบแล้วสิ
โอ้ยว่าแขนยังเราแขนบ่เป็นผงนะแขนกันนะแขน
พอดีกันลาบแล้วเห็นว่าสิเอ้าคือว่าไปหาปลาสิ
เตรียมเนาะครับแม่ใหญ่ อ่ะ
ที่แค่เนี่ย
เรื่องไหน
อ่อนหยังอ่อนหยัง
อ่อนจางว่ะ
อ่อนจางเอาเกลือใส่
โอ้ มาแดกกันนะ
พอแล้ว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 
พอแล้วบัดนะโอ้ยก็มาอ่อนจางก็พอแล้วบัดนะ
แซ่บแล้ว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 
อ๋อกินกันครับบัดเนี้ย
โอ้ยลืมบ้านแท้มึง
โอ้หูมัน
ครับพี่น้อง หลังจากเขาปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ
ปรุงเรียบร้อยเดี๋ยวได้กินกันบัด
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ได้กินอย่างเดียวบัดนี้นะ
กินสองอย่างอยู่กับปิ้ง
อันนี้ผักชีมาแก้ม
มันกายย่ามหรือ
เจือหยาบกินเอาไปละ
ยังมาอีกแล้วยังนะ
ขวดเนื้อขวดเนื้อก็ยัง
เอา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 
ขวดเนื้อก็มี
นี่ขวดเนื้อพี่น้อง
ยังเข้ามายังเข้ามา สร้างสูงมาคนนี้มาอย่างนี้
ผู้ใดมักปิ้งผู้ใดมักลาบเอาอีกจักถ้วยบ่ยาย เอาอีกถ้วยหนึงบ่คู่กันบ่
โอ้ยฟูอยู่หรอก
คู่อยู่ดอกกันนะ
นี่ละ
ดีได้กับเรา
กินแบบลูกทงลูกทงนี่แหละครับ เอาเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนทุกคนกินข้าวตรง
อย่าเฝ้าเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด
มื้อนี้ลาบปลาครับ เยี่ยมเลยปะนะ
สุดยอดเลย
เจ้าของหน้า
พริกคำยังไงคำยังไง
ให้ปูเลยปะนะ
อันหวานแท้ที่ว่าพริกนี่
โอ้ยหวาน
หวาน
หัววะเนาะ
โอ้ยแดง
ได้ล่มเข่าเด้อ
กระโดด
ถ้าล่มเข่านี่เผ็ดเด้อ
เพี้ยม่วนพักเขาจังเถอะ
เนี่ยกินพี่น้องผักกับปลูกเองเห็นบ่
งาม
ผักปลูกเอง
บ่ปลูกเอง
ปลอดสาร
ปลอดสารบ่ปลอดเด้อ ปลอดอยู่นี่
พริกก็หวาน
พี่ก็หวาน
พริกบ่เผ็ดว่ะ
โอ้ย
ใส่ให้นะเดี๋ยวกูกินก่อน
กินก่อน เอ้ากินหมดจีเด้อ
กูไม่ได้กุ้ง
มาได้ปอเอ้ยแม่
มันเจ็บ
ทางอเมริกาอีปอโทษนี่ไม่ต้องไหล กินข้าวปีใหม่น้ำโลก
เพื่อขวดเนื้อป้อมเนื้อ มาเด้อ
อมเนี่ยก็มีครับ โดนๆยังกินทีนึงครับ ออมเนื้อ
มันโดนยังไง
ลาบปลา
กินเที่ยงกันอยู่3 มื้อ
กินซุมื้อบ่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเห็นผมก็เห็นพี่น้องเห็นครับ
เลยอยากน้ำ
ก็จะอยากน้ำลายเหี่ยวพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เลยครับ
ผู้ใดเอาโซดาใส่แก้วผมนะ
วันนี้สวนเอาใจ
น้ำแข็งเด้อน้ำแข็งใส่
น้ำแข็งใส่มัน
ยังอีหลายแย่
ใส่แก้วกาแฟ
เกี่ยวกาแฟ
แก้วกาแฟพี่น้องแก้วดำนี่แก้วกาแฟงั้นล่ะ
บุกยำที่เกี่ยวกาแฟนี่น้ำมันบุกตัว นี่ยังตั้งแต่อันนี้
นี่พี่
น้ำบักตัวพี่น้อง อ้าวเสียงโทรศัพท์ผู้ใดมาอีกแล้วบ่ ไปรับก่อนจะมากิน
ผมไม่เชื่อเลย นี่ เมื่อหมุดทายทั้งผีทั้งผีโทรมาอย่างน้ำหมุนได้
โอ้ยไปปนแก้วบ่ต้องคนดอกบ่ต้องคนดอกกินเลย หอดปานนี้เหรอ
ย่างปลาไปเลยเกียร์ครับ จิ้มแก้วเอาไปนะ
เกี่ยวกับบ่มี
แก้วก็มี
อัน
เออ
มีเบียร์มีนั่นยังกวนนะ ตอนล้างมือพุ่นนะ
ไปกินกันไปเลยครับ นี่คือยังเอาเจ้าของที ให้มาเห็ดหอน้ำให้
ของสวน
เจ้าของสวน ฟาร์มงัวเงินแสนเงินล้าน ฟาร์มงัวเงินล้าน บ่มีตั้งแต่สากกำเบียหอนนี่หลบ <laughs> นอกก็มีหมดพี่น้อง ปลูกอยู่กินเองผักก็เลยครับปลาก็เลี้ยงกินเองครับ
ผักงามครับ ปลากอายุสา
ปลาอยู่สา ผักก็อยู่สวน ทีมงานเดียวกันผู้พี่ใหญ่กับผู้น้องอันก็หลานเคยครับ เฮ็ดงานกันมาตัวใดตัวใด
ไปเบิ่งบ่มือ ไปบ่มือ
ไปมื้อนี้ก็ได้อะ
เป็นมื้อนี้ปะนะ
มันบ่ดีมื้อนี้
มื้อนี้สิไปเบิ่ง
เลือกดีวัน
มื้อนี้สิไปเบิ่งสัตว์สิไปเบิ่งเพิงครับ
เรื่อง
ไปเบิ่งเพิงสิยังบ่ไก่หอยยังบ่แล้วพี่น้องบักโยเป็นดอกแล้วครับ นี่เรามากินกินเองหมดเด้อปะนะ มึงก็ทายอย่างนั้นมึงบ่ต้องกินหรอกปะนะ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยครับโดนๆยินทีนึงมาพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับกินน้ำกัน
มี
เอาท่านไป เปล่าเฮ้ยเพิ่นนะ
เอ้ยเพิ่นนี่ปะนะ
แข็งแรง
น้ำต้มหมกตูมพี่น้อง
ซ่า
น้ำซ่าน้ำต้มหมกตูม
โอ้เนี่ยว่าแซ่บ
เนี่ยปลาแซ่บน้ำรองคอพี่น้อง
คนน่ะ
น้ำยังแซ่บอยู่
น้ำรองคอ
ตั้งมันก็ พูดถ่ายน้ำแข็งก็ถ่าย
น้ำรองคอ น้ำตาหัว ว่าเป็นเงินโคก หัวหยุ่งวะนะ สุกเปล่า
อ๋อ
สุก <laughs> อันมันสุกพวกกินครับต้องให้สุกสุกถ้าสุกสุกนี่มันเป็นพยาธิได้พี่น้องนะต้องกินให้สุกครับถ้าดิบดิบเลยถ้าสุกสุกเลยครับ
โอ้ยเจ้าเลย
บ่เป็นหยัง
ถ้าสุกสุกดิบบ่เป็นพยาธิ เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเอาความผู้เฒ่าเพิ่นล่ะครับ
ที่พ่อว่า
นี่พอว่านี่แม่ก็ว่าคือกัน นี่พี่น้อง ไปกินน้ำกันด้วยครับอันเนี้ย น้อง
อ๋อ
มันได้กินหลังจากกินของกินน้ำแล้วแต่มากินของหวานครับพี่น้อง
อืม
ลาบปลา
ยาวเมียดพา
ลาบปลาก็กินสุก
มันเป็นหยัง
เมือดถ้าเมียดเถือมันติเคะสม
บ่กินดิบเด้
บ่
มันบ่ทันสุก
มันเบิ่สุกปะนะ
แก้วหมูก็สิกินสุกคือกันนี่
มันบ่สุก
มันทันสุก
มันจะสุกได้ปะเอาไปต้มก่อนปะนะ
เอาไป
มันเขียวเนี่ยเบิ่งนี่
เออมันเขียวเอาไปปิ้งก่อน
โอ้เนี่ยสุกอีหลีอ่ะ
สุกอ่ะ เออนี่มัน
เออ
เออ
บางทีกินสุก
จังหวาน
นี่ก็สิสุกจังไหนมันอยู่ที่
อืม
เอาไปปิ้งก่อนไหม
เนื้อสุก
โอ้ ย
มันบ่ทันสุก
กินสุก
มันมากินสุกปะนะ
เอามากินดิบแบบเดียวนี่ กินสุก
ไข่ว่าสุกในมันคือดำอยู่
อ๋อในมันดิบ
เออ ครับหลังจากกินของกินน้ำแล้วมากินของมันตบตาดากพี่น้องตบตูดครับ แตงโมบักแตงโม กินตะลาครับ
รถหนังสิวะ
บ่แม่นแตงบ่แม่นกินตลาดนี่
ตบดาก <laughs> ยังแต่นะ
ยังโอ้โหพันแตงโม
บักแตงโมครับ
สร้างดำสร้างดำ
สร้างดำ
สัตว์ดำ
สร้างเท่า
สร้างดำ
สร้างดำนี่ไหนนี่แดงนี่คือสิ
เบิ่ง
เปลือกเปลือก
เบิ่งหนังมันคือสร้างวะคือหนังสร้างวะ
หนังหนังหนัง
มันจะปลูกเปียกบาง
เปียกบางเนื้อหลาย
กินเบิ่งก่อนมันหวานบ่
หวานบ่ลองมึงดู
เมื่อวานกับป่วยเหรอเหรอ
สู่อ้อยป้าพุ่นบ่ได้ว่าพุ่น
อุ้ยอ้อยไปน่ะบ่แซ่บ
บามเลย ก็บ่สุกกับไปเลยนะ
หวานบ่ บ่หวาน
สุกเลยมาเนี่ยสุกเลย
โอ้ยก็หวานแต่หนองม่วนน่ะ
<laughs>
บ่หวานน้ำตาลมีอยู่
พี่อ้ายครับ กินหยังบ่มีแนวเบียร์
แซ่บ
แซ่บ
รสหวาน
รสหวานทานง่าย
เดี๋ยวมึงจะพาเพิ่นกัน
เก่ง
มันใดมันจะเป็นงานกูมันแล้ว
บอกไปหางปลามาอีกนะ
นี่รักนี้
ไปหางปลามาเป็นหนึ่งแรงเลยนะ
เลิกเลยอะ
บอกจะพาไปหางปลามาอีก
ว่า เอากินข้าวกินน้ำเรียบร้อย บัดนี้ก็ได้ไปต่อน้ำต่อพี่น้องครับ ต่อไว้จะข้าวให้เพิ่นบ่ได้ใส่ อยู่กลางทุ่งนาครับ บ่ทันมีน้ำ เลยมาเจาะน้ำ เจาะน้ำแล้วก็เลยบ่ได้ใส่ได้สอยบ่นะ ได้ใส่แต่บ่ได้สอยดอกพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อสอบพรไม่ได้พี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณปีกายที่กดไลค์กดแชร์ทุกๆคนล่ะครับ ปีนี้ก็สิเริ่มใหม่ครับ หลังจากปีกายที่ผ่านมาก็ขอบคุณขอบคุณละที่ให้กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง
ว่าไป
สวัสดีครับ
โทษดิ โทษเอา
ตาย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 
โทษแม่งโทษเอา
ว่ามา